ได้วันละ ยี่สิบสามสิบ ชั่วโมง ปัจจุบันนี้วันละ สาม ชั่วโมง สอง ชั่วโมง <giggles> ยอดดีมากเลย <giggles> อีก สอง ปี <chuckles> จะผ่านกฎ <laughs> ถ้าวันละ สอง ชั่วโมงแบบนี้ <laughs> <giggles> ฮาตรึมเลย ฮาตรึม <giggles> อะไรที่มันเกิดกับเรามันก็ดีหมดนะคะ <chuckles> ต้องยอมรับมัน <giggles> เหมือนหวยอะ <laughs> เหมือน ฝันเห็นแม่ <giggles> ไม่ได้ซื้อ แปดเก้า ว่าวันนั้น วันไหน วันไหนก็ไม่ทำธุระ ไปทำธุระวันที่ หนึ่ง เออ ฝันวันที่ สาม คืนวันที่ สามสิบ ใช่ไหมคะ <giggles> ไม่ได้นอนเลย แต่ว่าฝัน <laughs> คุยใครจะเชื่อ <chuckles> ฝันตื่นขึ้นมางัวเงีย ๆ ก็จำได้ราว ๆ เออ ว่ามีแม่นั่งอยู่แหละ <giggles> นั่งมองอยู่หรือไงเนี่ย แม่คงเห็น ว่า ลูก ลูกสาวลำบากเหลือเกิน <giggles> ลูกกูนี่ลำบาก กูจะต้องจำ จำ จำ กูจะต้องเอาหวยมาให้มันสักหน่อยหนึ่ง <chuckles> แต่มันไม่ <giggles> แต่มันไม่รักดี <giggles> วันไหน วันไหนก็ไม่มีธุระ มันทำธุระวันที่ หนึ่ง แล้วลืม กะว่าเดี๋ยวกลับมาจะซื้อ แปดเก้า <chuckles> ลืม <giggles> แล้วดันออก แปดเก้า โอ้ ล่าง <chuckles> ถ้าซื้อไว้สัก สอง ใบ สาม ใบนะก็ <chuckles> หรือไม่ก็ซื้อหวยก็ ซื้อหวยก็ต้องซื้อทีละ สองสามร้อย ใช่ไหม <chuckles> ก็ได้หลายพันอยู่นะ <giggles> สอง ตัว <chuckles> <chuckles> บุญมีแต่กำบัง เราต้องเชื่อแล้วนะว่า <chuckles> ต้องเชื่อ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อน่ะว่า อะไรที่มันไม่ใช่ของเราอะ มันก็ไม่ใช่อะ <chuckles> อะไรที่มันใช่ เดี๋ยวมันก็มาเอง <chuckles> แต่มันมีอะไรจะไม่ใช่ของเราอยู่เรื่อยเลย <chuckles> มีแต่ไม่ใช่ของเราทั้งนั้นเลยในโลกเนี้ย <giggles> แล้วเมื่อไหร่ไอ้ ไอ้ ไอ้ ไอ้ที่มันใช่ของเรามันจะมาสักทีนะ มีแต่ไม่ใช่ทั้งนั้นเลย <giggles> ดวง <laughs> คนเหนือดวง <chuckles> ก็ว่าจะต้องไปซื้อไม้ค้ำดวงแล้ว <laughs> ที่ไหนมีขายเนี่ย สมัยก่อนมีอาจารย์กู้อะ <chuckles> ทำไม้ค้ำดวงขาย <laughs> ตอนนี้โดนจับไปแล้ว <laughs> หลอกลวงประชาชน <laughs> ซื้อไม้ค้ำดวงสักอันหนึ่ง <laughs> ดวง <laughs> พูดแล้วก็ขำ <laughs> บัดนี้ ทุกนาทีเป็นแสงทอง เดี๋ยวคงจะเป็นแสงทองนะ ที่เคยหม่นหมองกับมีความหมาย <laughs> ความร้อนขึ้นอีกแล้วนะคะ <laughs> ฮอตมันฮอตมาก ที่เคย ทำทำกันหน่อยนะคะ ห้านาทีสุดท้าย ที่เคย นะคะ หม่นหมองกับมีความหมาย ฉันเพิ่งได้รู้ และทำให้ความทุกข์คลาย เมื่อกี้พูดถึงว่าจะไปซื้อไม้ค้ำดวงอยู่ <laughs> ฝันเห็นชัดๆตัวเลข ดันไม่ถูกดันไม่ได้ซื้อ ฉันเพิ่งได้รู้ รักทำให้ความทุกข์คลาย อย่าอื่นไม่หาย ความรักเนี่ยมันทำให้คนเรามีความสุขนะคะเพราะฉะนั้นรักกันก็เยอะๆนะคะมีความรักดีกว่าไม่มี ถ้าไม่มีมันก็เหี่ยวแห้งนะคะมันไม่มีความหวังนะคะ <laughs> มันก็ไม่อยากทำอะไรอ่ะ <laughs> มีดีกว่าไม่มีค่ะ ฉันเพิ่งได้รู้ รักทำให้ความทุกข์คลาย อย่าอื่นไม่หาย ไม่เลื่อนเหมือนเธอเป็นเงา เดี๋ยวขอปิด stream นะคะ สามสิบนาทีแล้วค่ะ เพราะมันจะเกิดความร้อนแก่เครื่อง ที่นี้คือแหลมทองทรัพย์เนืองนองของเราเผ่าไทย